สวัสดีครับ ช่องยายไม Official ครับ แอดมินปาโกสุริโยบันทาครับดำเนินรายการให้คุณยายไม Official ครับ เราเป็นกำลังใจให้รถ บัสคุณแม่ลำไยครับพี่น้องครับ ลื่นล้อหลังลื่นครับล้อหน้าจมครับ ล้อหลังลื่นแต่ล้อหน้าจมไปแล้วครึ่งล้อ นี่ครับโอ้ เอา กำลังให้รถ คอสตูมครับมาดึงครับดึงหน้าก็ดึงบ่ได้ที่เขาไปดึงหม่องใด ครับเมียบเจียบเทพเลย เอฟครับเนียบแน่ นั่ง ตอนนี้กำลังใส่รถล้อคันนั้นครับ มาดึงครับ น้ำครับน้ำ ป้ากับบอกน้องมันอยู่ว่าอันตรายอยู่เด้อครับ น้ำมันงึมครับ น้ำมันงึม ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเงียบมีแต่น้ำครับแถวนี้เข้ามาบ่ได้เลย น้ำคักน้ำแน่ ครับไปเป็นกำลังใจ ไปรอเป็นกำลังใจกับ รถบัสครับของแม่ลำไยครับใน ช่องปาโกสุริโยต่อนะครับ กล้องลำ ช่องของปาโกเดี๋ยวอัพคลิปให้เบิ่งครับ ช่องแม่ยายไม้ครับ เปิด ค่าการมองเห็นครับแต่ว่าไปเบิ่งว่าขึ้นได้บ่ได้ เดี๋ยวไปติดตามช่องปาโก้ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเลยครับ ช่องแม่ลำไยเราเพิ่งเปิดใหม่ปาโกก็เลยนำเสนอเป็นแอดมินให้ ยายไม้ Official ครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังสิทำการดึง
เดี๋ยวยาวเด้ มันมีของขว้างว่าหันแล้วเอาทบของนั่นก็ได้ทบตัวนั้นก็ได้น่ะ ทบตัวนั้นก็ได้น่ะ
ขอเสียเลย
ฟ้องตัวนั้นสิฟ้องเขาไว้ตัวนั้นมันเป็นจับไงกว่า
ขอเสียบอด
เอาลูกไปอีก เอาทบเลยอันนี้เอาทบเลย เออ ดึงทบเอา เออดึงมาทบเลยนี่ เอามาก่อนไป มาบอกกัน
มันเป็นอย่างไรเป็นข้านอย่าง
พันนี่แหละ
ข้านเหล็กจะ เหล็กกล้องบ่ โอ้ข้านไอ้ขานี่บ่
เงียนครับ
ห่วย อันตรายอยู่เด้ครับ
ทางมัน อะไรยังไงมันไม่ยงดึง ไม่ยงดึง ทางมันกูเชื่อมพี่ รับเชื่อม
<laughs>
เอาไปบอกห้ามลงนองอะไร
แม่นบ่
ก็ได้กระชากเอา
เป็นดวงๆเอาเด้อ
เบิ่ง
ขนาดของปาโกเหล็กกองก็ยังขาดไปกับโสเลยเว้ยโอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ
แต่สำนียังขาดอยู่
เอาพี่น้องเดี๋ยวไปตามเบิ่งในช่องปาโกเด้อพี่น้องครับ
มันสิอันนี้มันเอาออกยาก
สำหรับช่องปลาไม้ <laughs> ช่องเป็น <laughs> ยายไม้ครับ อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งครับตอนนี้ครับ
ได้
เปิดค่าการมองเห็นครับ สวัสดีจ้า